หนึ่งสองสาม ดีหนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสองสาม
สู้เออ นั่นแหละดีเออ
โอเคมาห้ารูปหนึ่งสองสาม
ชาลอต
สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เปายืนสวยๆคิมมอน
สาม หนึ่งสองสาม อ่าชาลอตจับไปหนึ่ง ม่อนม่อนอย่าบิดหน้าไปเยอะโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสองสาม หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดมันจะให้ mood and tone แบบไหนยังไงคะ
อ่าชาลอต <laughs> ยังไงนะ
ก็จะเป็น เป็นเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ เวอร์ชั่นที่ทันสมัยมากขึ้น คือตัวละครทุกตัวเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าเออเป็น ยุคสมัยใหม่มากขึ้นใช่
ใช่ครับผม
แต่ว่าก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นมนต์รักลูกทุ่งอยู่แหละเนาะ
เป็นเวอร์ชันที่มีเทคโนโลยีปัจจุบัน
ใช่
ก็คือการแต่งตัวอะไรก็คือจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับผมก็จะเป็นแบบมีความ modern
ด้วยค่ะ แล้วก็มีแบบแบบ
ย้อนยุคด้วย
ย้อนยุคด้วย
คือมันจะเป็นคำถามที่ว่าจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าเกิดว่าคล้าวกับทองกวาวเกิดในปี สองห้าหกเจ็ด
ตอบดี
ตอบดีตอบดี
ท้องนาอะไรอย่างนี้ยังมีเหมือนเดิมไหม
มีครับ ทุกวันนี้เราก็มีท้องนางั้นผมจะได้ลง ผมไม่ได้กวนพี่นะ
<laughs> เออเออ
อธิบาย
แล้วว่าเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นที่ไหน ในท้องทุ่งท้องนาหรือว่าในเมืองหรือว่ายังไง
ต้องบอกว่าจะได้เห็นทั้งสองรูปแบบเลยครับผม เพราะว่าดูจาก location แล้วเนี่ยท้องนาก็เยอะเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีมีมีในเมืองด้วยครับ ก็ก็จะมีความผสมผสานตามเนื้อเรื่องว่า เอ้ย เกิดที่ท้องนาในส่วนหนึ่ง แล้วก็มีเหตุที่เราต้องเข้ามาอยู่ในเมืองด้วยครับผม
แก่นของเรื่องมันยังคงเป็นเรื่องราวความรักที่ ซื่อตรงยึดมั่นของ สาวเหมือนเดิมไหมคะ
ต้องบอกว่าตัวตัวเส้นเรื่องเนี่ยจะมีความคล้ายเดิมมากๆ แล้วก็ character แต่ละตัวก็จะมีความคล้ายๆเดิม เออแต่ละคน character แต่ละคนจะมีความคล้ายๆเดิม
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันครับผม
งั้นให้แนะนำก่อนว่าแต่ละคนรับบทบาทอะไรยังไงบ้าง
ไม่ดีกว่า
ก็ผมมิวครับผมมิวศุภศิษฏ์ครับรับบทเป็นคลาวหรือว่าที่ทุกคนเรียกว่าไอ้คลาว
เอ้ย
ก็ก็ก็จะมีความที่อย่างที่พี่บอกเลยว่ามีความ ซื่อซื่อสัตย์กับความรักมากๆ แล้วก็เหมือนทองกวาวเป็นทุกอย่างในโลกของเขา แล้วก็จะทำมาให้ได้ ต้องบอกว่าจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อทองกวาว แต่ว่าก็ยังรักในความถูกต้องด้วย มันเลยเกิดความคอนฟ lict ระหว่างตัวเองว่าจะทำยังไงดีกับเหตุการณ์แต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ส่วนชาล็อตออสตินนะคะ รับบทเป็นทองกวาวค่ะ ก็จะเป็นทองกวาวที่หัวสมัยใหม่มากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบคิดนอกกรอบที่พ่อแม่เขาตีกรอบไว้ให้ ก็ยังคงเป็นทองกวาวที่ยังรักพี่คลาวมากๆ แล้วก็ต่อให้จะมีแบบหนุ่มๆมาขายขนมจีบเราก็ไม่สนใจแล้วก็จะซื่อสัตย์แล้วก็รักมั่นกับพี่คลาวคนเดียวค่ะ
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
อ่ะอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
ครับผมคิมมรดมครับ รับบทเป็นแว่นครับ แว่นเป็นเพื่อนคลาวครับ แล้วก็เป็นตัวที่น่าจะสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงสนุกอีกหนึ่งตัวให้กับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เปากิ่งการค่ะ ก็รับบทเป็นบุปผาค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของทองกวาวคนสวยค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนญาติกันเลยก็ก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นสาวที่แบบแจนๆขี้เล่นนิดนึงอ่าเป็นคู่กับพี่แว่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ขวัญปิ่นทิพย์นะคะ ก็รับบทเป็นสายใจค่ะ ในเรื่องก็รักพี่คราวตั้งแต่เด็กเหมือนกับทองกวาว เป็นเพื่อนทองกวาวตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็น
คู่คู่ตี
เออ ต้องตีกันทั้งเรื่องเพราะว่าต้องแย่งศึกชิงพระกันค่ะ
อ่า แต่พระเขาเลือกแล้ว
ก็ยังไม่รู้ เรื่องมันยังไม่จบอ่า
ยังยัง อ๋ออาจจะพีคตอนจบอาจจะเปลี่ยน
คดีอาจจะพลิกก็ได้ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งสายใจในเวอร์ชันนี้ก็จะแบบว่าเห็นลุคแล้วก็ไม่น่าจะเดายากนะคะว่า คือไม่ได้ร้ายแบบขนาดนั้นจะเป็นร้ายแบบน่ารักน่ารักตลกตลกคือ อย่าเพิ่งเกลียดกันนะคะ
<laughs>
บอกไว้ก่อน
บอกไว้ก่อนเลยเหรอ
ครับผมท็อปธนากรครับรับบทเป็นผู้หมวดน้อย character ก็จะแบบว่าเป็นคนซื่อๆแอบตามจีบสาวชอบใส่ใจมาก ตามจีบเขาโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าว่าชอบเขาชอบคนอื่นไว้อยู่แล้วไง
เฮ้ยอุ้ย อุ้ย
ครับผม
เปียโนสลันพรนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นฤทัยค่ะฤทัยในเรื่องก็จะเป็นเป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่
อ่า
นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเจ้านายของพี่ของของคลาวนะคะ แล้วก็บุปผาแล้วก็ทองกวาวก็จะแบบว่าชื่นชมเราเป็นไอดอลใช่ค่ะ แต่ก็รักกับธรรมรักษ์แต่ธรรมรักษ์ก็นอกใจค่ะ
อืม
นอกใจไปแอบรักกับไอ้
ครับ
ไปตามจีบ
ตามจีบทองกราว
ไปตามจีบทองกวาว แต่ทองกวาวเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยก็ต้องไปติดตามใช่ค่ะ
ต้องลุ้นต้องลุ้นกัน
ขอบคุณค่ะ
ใช่สบายดีสวัสดีครับผมเทเลอร์ศรีสมบัตินะครับเป็นคนลาวจากสปปลาวคือเรื่องนี้ผมได้รับเป็นบทธรรมลักษณ์ซึ่งจะเป็นแบบนักธุรกิจแล้วก็จบนอกอ่าเป็นเป็นหนุ่มมาดมาดมาดดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วคือฤทัยแต่แอบไปเผลอใจเผลอใจรักทองกราว
แต่แต่บอกใครไม่ได้
ทองวาว
ทองกวาว
ทองกราว ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากหนุ่มลาวด้วยเด้อ
บรรยากาศวันนี้มี fitting บรรยากาศการ fitting เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าได้ใส่ทั้งชุด ปัจจุบันแล้วก็เป็นชุดแบบอีเวนต์ย้อนยุคด้วย
อืม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
โอเค ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ แล้วก็อะไรที่ใหม่มากๆสำหรับหนู เพราะว่าเคยประกวดนางงามก็จริง แต่ว่าลุควันนี้ก็คือมันเป็นแบบนางงามสมัยเก่ามากๆ ซึ่งตอนแรกแอบหวั่นใจว่าเอ้ยเราจะออกมาไม่สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอรูปออกมาแล้วก็ happy ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เออแปลกใหม่สำหรับเราด้วย
ให้พี่มิวเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนี้แบบมีการ fitting คือนี่คือชุดที่พวกเราจะได้เห็นในละครเนาะแล้วก็มันจะมีแบบเป็นชุดแบบอีเวนท์ที่แบบย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ ก็ขอเพิ่มเติมจากชาลอตเมื่อกี้แล้วกันครับ ก็ประทับใจมากๆว่าไม่ไม่คิดว่าจะได้เห็นชาลอตในการที่แบบมีผมเป็นม้วน
ทำไมอ่ะไม่
แล้วก็ผมแบบมีมีมีใส่วิกด้วยน่ารักมากๆน่ารักมากๆอยากให้ทุกคนได้รอติดตามภายในเรื่องด้วยครับผม
แต่ไม่ได้ใส่ชุดนี้ทั้งทั้งเรื่องใช่ไหมใช่ไหมคะไม่ได้ใส่แบบ
ใช่ใช่
ไม่ค่ะ ก็จะมีเหมือนที่บอกว่าจะมียุคทั้งเอ่อ
ไม่ครับ
Period
period
พีเรียดแล้วก็ปัจจุบันค่ะ
ปัจจุบัน
ที่ผ่านมาไปมีขั้นตอนอะไรกันมาแล้วบ้างเห็นว่าไปเวิร์กช็อปกันมาแล้ว
มีมีเวิร์กช็อปแล้วแต่ว่าพระนาง
ใช่มีเวิร์กช็อป
<laughs> ยังไม่ได้เวิร์กช็อป
ยังคิวไม่ตรงกัน
คิวไม่ตรงกันแต่ว่าเร็วๆนี้ค่ะ ก็คือพรุ่งนี้
ใช่จะได้เวิร์กช็อปด้วยกันพรุ่งนี้เหรอวันมะรืน
มาเลยมาเลย
มาลืน
วันมะรืนวันมะรืน
ของน้องเปาเห็นว่าต้องมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะรูปแบบของละครมันเป็นยังไงมันยังคงเป็นละครเพลงเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะจะมี ค่ะละครเพลงนะคะก็ก็จะเป็นแบบยุคสมัยเก่าด้วยค่ะผสมผสานกันแล้วก็จะมีสมัยใหม่ดัดแปลงค่ะแต่ว่าดนตรีเนี่ยน่าจะสนุกแล้วก็เฮฮากว่าเดิม
อืม
ใช่
ยังคงรูปแบบของละครเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออคิมมอนต้องร้องด้วยไหมคะ
ร้องแน่นอน
ร้องครับร้องครับ
ร้องเพลง
ก็ ร้องร้องร้องเพลงครับ
ร้องไห้เอ้
ร้องไห้
ย
จะให้ร้องอย่างอื่นไม่ได้แล้วไม่มีแล้วไม่กล้าเล่นนะครับ ก็จริงๆแล้วเพลงที่นำมาก็จะเป็นเพลงที่เราคุ้นเคยกันในในเวอร์ชั่นหนึ่ง สอง สามแหละนะครับผมแล้วก็เอามาดัดแปลงหรืออะไรให้มันเข้ากับสมัยใหม่ ตัวละครไหนที่เคยร้องเพลงอะไรอะครับตัวละครไหนที่เคยร้องเพลงอะไร เราจะได้เห็นตัวละครนั้นๆกลับมาร้องอีกครั้งในเวอร์ชันของพวกเราทุกคน
อืม
มนต์รักลูกทุ่งสิบหมื่นอะไรก็คือยังมี
ใช่ครับก็เราเรามนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดนี้ก็ยังเป็นละครเพลงอยู่ พวกเราทุกคนที่ที่เคยเอ่อได้รับบทบาทอะไรแล้วเคยร้องเอาไว้อะได้ร้องได้เห็นกันแน่นอนครับ
มีกับชาลอตก็ร้องด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนแน่นอนครับ
ร้องค่ะร้องก็ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า เออเข้ากับหมายถึงว่าเข้ากับตัวเราตัวละครแล้วก็เข้ากับเรื่องแล้วก็มีร้องที่ต้องร้องคู่กันด้วย
ใช่
ก็ที่ร้องคู่กันอาจจะเป็นแบบลูกทุ่งจ๋าๆเลย
มีเพลงมีจังหวะสนุกสนุกฟังแล้ว
ฟังหรือยัง
ฟังทุกเพลงแล้วบอกเลยว่าร้องกันหลายเพลงด้วย
สำหรับหนูน่าจะยากตรงที่ว่าร้องลูกทุ่งเพราะว่าหนูไม่ไม่เคยร้องลูกทุ่งแล้วก็ไม่ได้แบบความลูกทุ่งจะมีความเอื้อนคอลูกคออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวให้พี่พี่เปาสอน
อ่านี่เหมือนกันครับผมก็ไม่เคยลองลูกทุ่งมาก่อน ก็ให้ให้ให้คนในทีมเราสอนหลายๆคนร้องลูกทุ่งกันได้อยู่แล้ว
อืม
คิดว่าความน่าสนใจของมนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดคืออะไรคะ
น่าจะเป็นความสมัยใหม่แล้วก็ความแปลกตาที่อาจจะเป็นภาพที่หลาย ๆ คนไม่ไม่ได้คาดนึกถึง เพราะว่าคนจะคิดว่า เอ้ย มนต์รักลูกทุ่งมันจะต้องแบบถ่ายแต่ทุ่งนาหรือเปล่า จะเป็นเหมือนพีเรียดหมดเลยหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือมาเป็นในรูปแบบของปัจจุบันรูปแบบใหม่ที่อยากให้หลาย ๆ คนได้ติดตาม เพราะว่าเราอ่านบทไปเราก็ยังสนุกกับตัวบทแล้วก็ตัวละครหลาย ๆ ตัวละคร คือมันไม่ได้ไม่ได้ feel ลูกทุ่งจ๋าแต่ก็ยังมีความเป็นกลิ่นอายเหมือนที่บอกค่ะของความเป็นลูกเอ่อลูกทุ่งอยู่ แล้วก็ความสมัยใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งตรงนี้มันคือจุดน่าสนใจ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้มีเป็นแบบสมัยใหม่เข้ามาค่ะ ก็อยากให้รอติดตาม
เริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
เริ่มเปิดกล้องวันที่ เจ็ด สิงหานี้แล้วครับผม ก็จะยิงยาวกันไปเลย ก็คิดว่าน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับผม
ถามเพิ่มนิดนึงค่ะ น้องๆเคยดูเวอร์ชันก่อนไหมคะ เคยแบบได้ดูทันไหมทันไหม
ได้ดู ก็มีโอกาสได้ไปดูย้อนหลังด้วย
ค่ะตอนเด็ก
กดดันกันไหมคะกับบทบาทที่เราได้รับที่แบบโอ้ยเมื่อก่อนมันดังมากๆเลยนะคะ
โหยกดดันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเพราะว่าคือคือเรื่องมนต์รักลูกทุ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นละครในตำนานและกันของประเทศไทยที่คิดมาทุกเวอร์ชั่นเลย
อืม
ทำให้เวอร์ชั่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็ต้องแบบจริงจังแล้วก็ทุ่มเทมากๆ
อืม
เพื่อเพื่อแฟนๆทุกๆคนที่ได้ดู
ๆ เพราะว่าเราจะได้อยู่ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเซตของมนต์รักลูกทุ่งอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็สำหรับหนูรู้สึกว่าแอบกดดันตรงที่ว่าด้วยความที่เราเป็นแบบลูกครึ่งอย่างเงี้ย
ใช่
บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ใช่ไทยจ๋าอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ลองเปิดใจ บอกไว้ก่อนว่าอยากให้ลองเปิดใจอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งว่าหนูนะ <laughs> อย่าเพิ่งว่าเอ็นดูหนูด้วย
<laughs>
แล้วก็เป็นเรื่องแรกของเราที่ได้เล่นคู่กับพระเอกมากฝีมากฝีมือนะคะ ก็
ครับผม
อย่าเพิ่งทุบหลังหนูนะถ้าหนูเล่นไม่ได้คุยกันใจเย็นๆนะ
<laughs> เมื่อกี้ตอนถ่ายก็คือแบบ
ตอนแรกเกรงแต่ว่าก็โอเค
ใช่ก็คุยกันแล้วครับผม
เรียบร้อย
ให้กำลังใจกัน
ใช่
แล้วมีได้ร่วมงานกับพี่ๆแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นนักแสดง
อะไรรุ่นใหญ่
อย่างพี่ต้อมอย่างเงี้ยก็เคยรับบทบาทในเรื่องนี้ด้วยเนาะเป็นยังไง
ใช่เป็นพี่ต้อมถ้าเป็นเวอร์ชันที่แล้วเป็นบุปผาใช่ไหมครับเป็นบุปผาบุปผาภูวนีครับผมก็ก็รู้สึกว่าโหพ่อแม่เราแต่ละคนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะแล้วก็ต้องรับบทหนักเหมือนกันในการที่เป็นลูกเขาให้ได้ดี
อืม
ใช่ เป็นลูกที่ดี
<laughs> เป็นลูกที่ดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือเราก็ต้องทำมาตรฐานเอาไว้ให้เอ่อคงที่ไม่ก็สูงขึ้นเพื่อที่ว่าแฟนๆ จะได้ไม่ผิดหวังกับเวอร์ชันนี้ค่ะ แล้วก็คาดหวังกับเอ่อการแสดงของตัวเราเองเหมือนกันค่ะ
ใช่เลย
งั้นเดี๋ยวให้คู่คิมอนฝากขอกำลังใจหน่อย เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำแล้ว ให้ติดตามกัน
อ๋อโอเคครับ
ต้องจับ
ก็ฝากพวกเรานักแสดงทุกคนนะครับ ในเรื่อง มนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ด
ทำไมนึกชื่อเรื่องนานเหลือเกิน
มันเป็น timing มันเป็น timing
อ๋อ
ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับ พวกเราก็จะตั้งใจทำเต็มที่ครับมนต์รักลูกทุ่งครั้งนี้ปี สองห้าหกเจ็ด ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้คิดถึงกลิ่นอายเก่าๆ แล้วก็ยังได้เห็นเรื่องราวใหม่ๆเอ่อเหตุการณ์ใหม่ๆ อย่างที่บอกไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเรามนต์รักลูกทุ่ง อยู่ในปี สองห้าหกเจ็ดความสนุกจะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ต้นปีหน้าครับ
อืมครับ
พี่สายใจบ้างพี่สายใจ พี่สายใจบ้างพี่สาวคนโตของเรา
ใส่ใจฝากหน่อย
ค่ะก็ฝากมนต์รักลูกทุ่งด้วยนะคะ จะบอกว่าเวอร์ชันนี้นะคะ นักแสดงทุกคนนะคะ เต็มที่มากๆจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่อยากยอมแพ้รุ่นพี่
อืม
ทุกๆเวอร์ชันนะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นนักแสดงในตำนานเลยจริง ๆ ซึ่งทุกๆบทบาทเลยนะคะที่รับคือรู้สึกว่าได้รับเกียรติมากๆ อย่างสายใจเนี่ยของหนูเวอร์ชันแรกเนี่ยน่าจะเป็นพี่กิ๊กสุวัจนีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งอ่ะพอมาเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยต้องเป็นเราอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามผลงานของหนูแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ พวกเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวฝากพี่ท็อปนิดนึง
ฮะ <laughs> พี่เหรอ
ค่ะ เพราะเพราะว่าพี่ท็อปเป็นอะไรนะเป็นพระเอกลิเก
เป็น เป็นหมอลำหรือเปล่า
ชื่อดังเออหมอลำขอโทษค่ะ
ครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตามมนต์รักลูกทุ่งด้วยรับรองว่าจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่โดยเฉพาะนักแสดง
ค่ะ
รุ่นใหม่ๆนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามได้รับชมมนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชันใหม่ที่สุดยอดแน่นอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องเรามาเหยียบเหยียบสายเขาขาดนะคะพี่ ต่อไปของพี่มิวนะคนเดียว ต่อไปเป็นพี่มิวคนเดียวนะ วันนี้เราถือว่ารวมญาติกันเนาะรวมญาตินักข่าวรวมญาตินักแสดง
เออ
โอเคไหมลูกวิดีโออ่ะ บอกไม้บอกมือได้ไหมได้ เรตติ้งเท่าไหร่ดี ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อ่าเรตติ้งยี่สิบ ยี่สิบสิบเรตติ้งยี่สิบโอเคไหม อ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้
โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม